ก็หัวเครื่องตัวหนึ่งนะครับ ตามยอดสั่งมาก็เครื่องชุดเครื่องเป็นเครื่องของปั๊มน้ำนะครับ ตัดข้อสวยๆเลยครับชุดนี้ ก็เป็นเครื่องทำเก็บสะสมนะครับ ก็ผมห่อถุงไว้ก็มาชนหางเอานะครับ ก็ใส่คลัตช์ตอนนี้แค่เติมน้ำมันนะครับ เปิดก๊อกก็สตาร์ท เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง